ขยะมันหาย
บ่หายดอก
ให้คือ
ตาเอ๋หยอกไว้
ไก่ไก่
เอ้ยเขาเขาตาคนได้เลยแหละ
เอ้ย
เออเอ้ยใครอยู่แต่ละวะบ่จริงเลยวะ
จะเอ
น้อยๆซ้ำบ่เสียงเด้อ
ฟังเสียงนี่เนาะ
แสนดีเอ้ย
อย่าว่าได้ขางหนึงเลยนะ ละให้มึงอย่าว่าเด้
เว้ย
จับคนไปดีๆได้ล่ะ
ไหน
บ่หายดอก
ใครแต่ละลูกกูบ่ให้
ออกไกล
น้อยซ้ำนี่บ่ทันได้กระดุกกระดิกดอก
เออจำหนึ่งเนี่ยมันดื้อมันมึน
อืมหันใจแห้งแต่น้อบาด
ตะเอตะเอตะเอ
หันใจแห้งแต่น้อหันใจแห้งแต่น้อ
เอาให้แม่ยายจัดผมให้ลูกให้แม่ยายจัด้ผมให้ให้แม่ยายเฮ็ดให้เออให้มันเพียงกันแต่
แสนดีเอ ย
ๆมาอยู่นี่มาอยู่นี่ลูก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 นี่
มันบ่ขึ้นจักเทื่อนะมันบ่ยาว อืมมันเป็นหยังดอกลูกอ้าวให้เอาผมใหม่เอาผมใหม่ตัดเอาผมใหม่
แก้มคือหลายแท้วะ
วิดาไทยมันจะฝ่าว่าน
เออ
ราคาเยอะ
เออใครตัวละวะบ่หายวะ
อิหยังน้อดึงหัวปฏิว่า
เออ
นี่
หนูคะแนนหน่อยเด้อบา
ผ้าก็ผ้าสีคือเณรติ
นี่น้อยจับปัญญาบ่อย
นี่อยู่ท่านได้หิวนมยังกินแต่
เอาอยู่จะได้ก็อยู่จังสันวะ
ยังกินพอแต่อิ่ม
เอ้ยไอ้อยู่แต่ละมันบอกกระดูกกระดิกอายุเนี่ยได้อยู่ก็ยังอยากจับก็ได้
นั่งก็มานั่งขับนั่งเทียบพะโล
รับรับ
จับดีๆเด้อจับคนดีๆหันออกมาหันสวนออกมา
พูด
โคกดีๆเด้จับไปเนี่ยเออจับไปลูกเออ
อะดึงดึง
เป็นอีห่านี่ก็นำให้
อายอะดิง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 โอ้ย
เฮ้ยได้ค่ะ
ออกไกลๆบ่เป็นวัดออกไกลๆมันเข้าตา
เออก็ใครอยู่แต่ละวันบ่จริงเนาะ.